บูย่าของจริง
ผมดันตั้งแต่วันที่ ประมาณ78ครับ78ประมาณนั้น14ครับ14ก็ ผมไปเจอลุงบุญอ่ะเขาบอกว่าให้ลองมาเล่นกับพี่ดู
กดเลยลุงต่อเลยต่อเลยต่อยาวๆเลย
อีก6แต้มเองผมจะขึ้น8,200แล้ว
I never wanted to come to this place, but my choices were limited.
โอ้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาให้ผมขึ้นอย่างง่ายๆก็ไม่เอา ขอพูดไม้เล่นน้ำหนึ่งนะก่อนเนาะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ใครจะไปคิดครับว่าจะฟลุกบูย่า รู้สึกว่าจะเริ่มเข้าขากันแล้ว เดี๋ยวเกมนี้น้องเขาบอกว่าขาดอีก6แต้มนะ ขาดอีก6แต้มหรือว่า จะขาดอีก56แต้มเดี๋ยวดูแล้วกัน พยายามจะไม่ลงวงเดียวนะครับ
I will ensure the Yagami name lives on.
เดี๋ยวน้อง แรงแกนเขาจะซีเรียสอีก
ต้นลุงระวังนะแมวหมอ เยอะนะลุงเยอะ เก็บปืนแล้วยิงเลย ตรงนี้ลุงขวาขวา ลงทางไหนก็เจอตัวทางไหนกัน
ใส่ก่อนเลยใส่ก่อนเลยผมขอ
ขวาเยอะนะที่ลุงเยอะๆอะ โอเค รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องนะครับไม่รู้เรื่องนะครับ
ดาวลุงดาวดาวแล้ว ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย สวย นี่ผมเจอแล้วมันอยู่ตรงนี้
skill cooldown อยู่
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
แต้มปืนผม 6,000 แล้วครับสวัสดีครับทุกอย่างสวัสดีครับ
เอาเขาขอ300ได้ไหม
I will ensure the Yagami name lives on.
ไปตรงนั้น
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงเนี้ย ขอบฟ้าเลย
เดี๋ยวผมขอได้ปะล่ะ ขอได้ไหมร้านของผมไปสามรอบแล้วนะคนเนี้ย
เอาสิ เจาะก็ได้เจาะ
อ๋อ โอ้ไม่ทันอีกแล้ว
ได้ damage เมื่อกี้ผมเห็นลงเยอะนะทำไมมันไปหมดแล้ว
มาลงมาลงสองตีอ่ะ ระดับลงอะผมยืนระดับนะ ลงเท้าขึ้นลง ผมยืนระดับนะ
เอ้ยมีคนด้านบนด้านบน
ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยขึ้นเลย
เท้าขึ้นนะ
โอ้ย บอก ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยกำลัง หมดแล้ว airdrop อยู่ข้างบนแล้วผมจะเก็บยังไงเนี่ย
ขอบคุณนะ
เอา airdrop อยู่อย่างนี้ผมจะเก็บไงอ่ะ เขาเก็บยังไงอ่ะ เอา
Hitless mission accepted.
เดี๋ยวผมไป airdrop ข้างหลังนะ
เอาเขาก็ลุงเก็บ
เดี๋ยวผมไป airdrop ข้างหลังนะ
AW ไปเองอ่ะ ก็ลุงเก็บ AW ไปเองอ่ะ
มันไม่เปิดไงลุง
กระโดดมาปุ๊บแย่งผมปั๊บ
เดี๋ยวก็แตกนะ AW แดง
แต่ไม่เป็นไรผมอยากเล่นUMP ผมมี skin
เดี๋ยวผมเอา airdrop กันเดี๋ยวผมตามไป
ใส่เลยนะลุง อุ๊ยเยอะไหมอ่ะ มันบวกไหมอ่ะหรือว่ามันเป็นเพื่อนมัน
Skill cooldown อยู่
เปิดให้หน่อยมีกี่ตัวดูให้หน่อยมีกี่ตัว
คิว cooldown อยู่
กิ้งก่าใช้ skill กิ้งก่า
ไปตรงนั้น
เจ็บนะเจ็บ เยอะนะเยอะเยอะ
ขอบคุณนะ
ผมเล่นอยู่บนสะพานนะ ดาวหนึ่งลุงดาวหนึ่งดาวหนึ่ง ตรงนั้นเจ็บ
Wipe out.
ไปตรงนั้น
ลุงตรงนั้นเจ็บมากเลย
ช่วยด้วย
กูนะจะตายก็รีบ
เออผมใส่แล้ว
ตู้มีตู้บอกแค่นี้ว่าอยู่ไหนมีตู้ ตายไหมเนี่ย อุ้ยเกือบ
ขอบคุณนะ
เฮ้ย อันหนึ่ง สอง
เรื่องวุ่นๆเรื่องวุ่นๆโอ้อะไรวะเนี่ยใครขยันเปิดล่าจริงเน็ต เกือบไม่รอดกันแล้ว
ขึ้นรองเท้าขึ้นอยู่ในบ้านหรือเปล่าอะ ไม่ เฮ้ยลุงผมเห็นตัวนึงอ่ะ
พบศัตรูแล้ว ขอบคุณนะ
โดนเป็น
ข้างหลังข้างหลังตัวผมอยู่ข้างหลัง ผมเอาหนึ่งหนึ่ง
โอ้ย โดน ซิปเวอร์ซิปเวอร์
แล้วผมหน่อยคนนึง
ซิปเวอร์มีนะซิปเวอร์อะ
นี่ซองช้าตรงนี้นะ
ของอยู่นี่
Hitless mission accepted.
ยังไงตัวซิปเวอร์เลยเมื่อกี้อะตัวที่ยิงผมเลย
เอาเลยเอาเลยผมได้ละ
ขอบคุณนะ
ตัวเดิมตัวที่ยิงผมเมื่อกี้อะ มันมาสะกิดผม
แล้วอยู่หลังต้นไม้
ตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละมันไม่ใช่ตัวนั้น
เจ็บนะเจ็บนะตัวนี้
มันมีเยอะนะเยอะนะเดี๋ยวผมเข้านะ
ไม่ติดรอบหนึ่งอ่ะ
สองตัวลุงสองตัวนะ
เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อนเราเอาตัวนี้ก่อน ผมขอได้ไหมผมยังไม่ได้คิวเลย
โอ้ยลุงดาวหนึ่งดาวหนึ่งแล้ว
Triple kill.
ไม่ได้แล้ว
สมัครมาสมัครมาแต่ ไม่รู้
เมื่อกี้ดาวหนึ่งแล้ว
ผมมีเครื่องดีดอ่ะ ผมขอชุบได้ป่ะผมไม่มีคิวอ่ะ เอาแต้มจากชุบก็ได้ ได้ขอชุบ อ่า รู้เรื่อง
เบอร์สามตัว เบอร์สามตัว
ผมว่าการคิวประเด็นมาตอนนี้อีกหกแต้มก็ เปิดหน่อยใคร มอไซค์ขับไปเปิดเลยตรง ต้องไปตัวมาโคตรเจ็บ ล้มอย่าล้านะ หลัง ข้างหลัง ล่วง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 
เยอะลุงเยอะมากเลย
กลางดงเลย จะอยู่กลางดง
Quadra kill.
ลุงอยู่ตรงนั้นน่ะ ลุงอยู่หลังไอ้วอหลังไอ้วอสีเหลือง
มันอยู่ข้าง หลังเลย
เจ็บเจ็บลุงเจ็บจอหน่อยจอหน่อย
เอ้ยกดผิด เอ้ยผมจอยผมจอย
ดาวดาวแล้วดาวแล้ว
ล้มยังล้มยังล้มยัง
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
ข้างหลังผมมี ตามหน่อยตามหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนู้นตรงนู้น
หน้าหน้าหน้าผม
Team Wipeout.
สวย
ข้างหน้าผมข้างหน้าผมข้างหน้าผม
แล้วก็ข้างหน้าแล้วก็ในโกดังโกดัง
ไอ้ว่าชมพูเลย
ข้างๆโกดังแล้วก็ตู้หนึ่งตัว
ครับ
Unstoppable.
เอาโดนอะไรอีกอะ
ชุบได้นะชุบได้ชุบได้กดตาม
ผมถึงตู้แล้วผมถึงตู้แล้วถึงตู้แล้วถึงตู้แล้ว
ขอชุบหน่อย
ขอชุบขอชุบ
กด
เบอร์สองอย่าเบอร์สอง
เดี๋ยว
จะยังงานเบอร์สอง
เฮ้ยเราก็อยากได้คะแนนชุบเหมือนกันแหละ
ผมก็อยากได้เหมือนกัน คือกลับไม่ให้ผมยิงเลยอะก็แบบไอแอบยิงคนเดียว ลงไปเปิดให้หน่อยลงไปเปิดให้หน่อย
สองตัวสองตัวหน้าลุงเลย
ลุงเจ็บหลังหินเจ็บหลังหินเจ็บ
เจ็บเหมือนกันสองตัวดิ
ลุงเข้าเลยเข้าเลยโคไปอยู่โคไปอยู่
ชาร์จไม่ได้ไม่มีระเบิดอ่ะมีระเบิดอัดได้ไหม
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่งผมวิ่งอยู่ผมวิ่งอยู่
มีระเบิดอัดไปก่อน
ผมวิ่งอยู่นะลุง รอก่อนรอก่อนมาแล้วผมมาแล้วผม
ลุงคอนเทนเนอร์อยู่บนคอนเทนเนอร์หนึ่งตัว
หยุดครบแล้วผมหยุดครบแล้ว หมดได้ยังไงยังแต่ตัวนึง
Rampage.
สวยลุง
อ๋อหมด
อย่าเพิ่งใจเสียมงกุฎอยู่กับลุงนะ เอาให้สุดเอาให้สุด
โอ้ยามีสี่กล่อง โดนโดนโดน
ลงในบ้านในบ้านในบ้าน บ้านสองตัว นั่นแหละ
ก่อนได้ไหมอยู่ไหนกัน
ตาหนึ่ง หมดตี้
ผมมีเครื่องดีดนะในเมืองเต็มเลยในเมืองเต็มเลย มันเปิดผมเนี่ย
อุ้ยเจ็บชุบเลย
ตีเต็มตีเต็มตีเต็ม
Killing spree.
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อน เพื่อนระวังหัวด้วยนะ เกือบ ระวังมันมาด้วยนะ
ขอบคุณนะของหน่อย
ครับเอาเก็บเสียงไป ผมมีเครื่อง ดีดนะผมดีดเขาได้นะ
Thank you
เอาหนึ่งเอาหนึ่งผมได้ครับ
Killing spree.
ในเมืองนะลุงในเมือง
โอ้โหแรงมาก ไป
ที่ตัวเดิมมีผม
ยาไม่มีด้วย
ยิงมันตายแล้วเอ้ยไม่ใช่ดิ
จ้ะ
มันหมดที่เมื่อกี้
แย่จัดเลย
กระสุนมันก็จะหมดแล้วเนี่ย มีรวมนะลุงจะตาย
มาผมครบละ
ให้ลุงตั้งไอ้วอลไม่ติด อยู่ในเมืองนะลุงอยู่ในเมือง หนึ่งอยู่หน้าลุงอ่ะอยู่หน้าลุงตัวหนึ่งอ่ะ
บนฟ้าผมเห็นตัวหนึ่งบนฟ้าผมเห็นตัวหนึ่ง
ผมดักตัว
Team Wipeout.
บูย่าลุงบูย่าบูย่าแล้วบูย่าแล้ว
ไม่ต้องมียาแล้วขนาดเนี้ย
บูย่าอยู่แล้วสาม
ผมไปไม่ได้แล้วนะผมไปไม่ไหวแล้วนะนอกวง
ผมเข้าแล้วผมเข้านะ
Killing spree.
เข้าเลย เอาใครดาวใครดาวอ่ะ มีตัวชาร์จมีตัวชาร์จ
ได้ผมจุบได้
หน้าลุงหน้าลุงหน้าลุง
มา
โอ้โหตั้งวอลไม่ติดแล้วเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมล่ะคานีผมไหม
อยู่หน้าลุงเลยว่ะ
คานีทำไมเราอะเราคานีเราทำไมเราคานีทำไมเราอะ
เมืองลุงในเมือง เอ๊ะ
ตัวมา
โอ้โห ได้บูย่าแล้วอ่ะผมดูแล้ว
อย่า แย่
อุ้ยเกือบ